อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆใน YouTube นะครับ วันนี้นะครับรถในทีมงานของ เอส เอส นะครับ คันหน้าก็จะเป็นรถเสียตี้นะครับเสียตี้อยู่ข้างหน้าเราจะไปกู้รถพี่ต๋องนะครับเนื่องจากรถพี่ต๋องเนี่ยได้เกิดอุบัติเหตุนะครับโดดลูกระนาดทำให้เหล็กแผ่นที่อยู่หลังรถนะครับร่วงนะครับลงจำนวนครึ่งตันในครึ่งคันนะครับหรือประมาณสิบกว่าตันยี่สิบตันนะครับ เราก็จะไปทำการกู้กันนะครับว่าจะเอาเหล็กขึ้นยังไงนะครับสาเหตุจากอะไรนะครับเดี๋ยวเราไป
ให้เอิญอายเอิญอายให้พี่พี่ให้เอิญพี่จะแจกไอโฟนรุ่นใหม่ได้ยินลุงลุงเหมือนเหล็กแหลมพุ่งแทงใจเอิญตัวเอง
ตอนนี้ก็ได้มาถึงหน้างานแล้วนะครับหน้างานที่ว่า พี่ต๋องนะครับได้ทำเหล็ก ร่วงนะครับมันก็เป็นอุบัติเหตุนะครับเราจะไม่โทษกันนะครับว่า เป็นเพราะอะไรนะครับ นี่คือเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเราก็จะทำการยกขึ้นทีละแผ่นนะครับ เพื่อ จะไปส่งโรงงานนะครับโรงงานไม่ไกลนะครับจากนี้ไปก็ประมาณกิโลกว่าๆก็จะถึงแล้ว เหล็กนี้จะประมาณน่าจะประมาณเหล็กสิบเมตรนะครับหรือเก้าเมตรนะครับเหล็กแผ่นนี้ ทีมงานคนขับรถ ทุกคนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะทำการ ยกขึ้นเรียงบนรถเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับเพื่อนๆ แต่ไม่มีใครเป็นไรถือว่า ความโชคร้ายยังมีความโชคดีอยู่นะครับ เราไม่สามารถที่จะยกขึ้นหมดนะครับเพราะว่า เนื้อของในประมาณสิบห้าตันนะครับคนจำนวนแปดคนมันก็ไม่หมดนะครับ เราต้องใช้เฮียบนะครับไปหาเฮียบมานะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะทำยังไงต่อไป ทำไปทำมาจะไม่ได้นะครับเพราะว่า เหล็กมันอ่อนนะครับ เวลายกแล้ว เหล็กรูดเนี่ยครับแล้วก็ทำให้สเตย์ขาดครับ ดีนะครับยางไม่ระเบิด มันยกไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันหลายชิ้นนะครับหลายอย่าง หลายตัวที่ดำๆนี่ใช่หมดเลยครับเป็นเหล็กแผ่น ความหนานะครับเยอะนะครับเพื่อนๆ ก็เลยกลายเป็นว่า ต้องจ้างครับ ดูนะครับ นี่ไหลไปหน้าเลยนะครับถ้าไม่ไหลไปหน้านี่เหล็กตัวนั้นจะอยู่กลางนะครับ โอ้ย มันเป็นยังไงครับ
ครับ
เป็นยังไง
โซ่ขาดครับ
โซ่ขาดใช่ไหม ขาดแล้วลงเลยใช่ไหม
ลงเลย
โอ้อันนี้นี่ถ้าไม่เบรกนี่มีสิทธิ์ยางระเบิดทุกเส้นนะเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเราไม่เบรกนี่เป็นยังไง
ใช่ไหม
ฮะ
คนเรามันต้องเบรกอยู่แล้วครับ
เนาะ
ของมันหล่นอย่างเงี้ย
อันนี้มันลงลงอย่างนี้เลยใช่ไหม อุบัติเหตุนะครับ
จะไหลแรงหน้าครับเราเบรกปุ๊บโซ่ขาดมันจะไหลแรงหน้า
โอเคครับขอบคุณมากครับ เสียตี้มาลุยเองเลยนะครับวันนี้ ทีแรกเขาว่าเขาจะพาไป อะไรไปเลี้ยงอาหารนะพี่ พอดี ลูกน้องนะครับลูกน้องเกิดอุบัติเหตุนะครับเหล็กร่วงจากรถนะครับ ก็มีพี่เกิมนะครับมี โอ้ยวะ ปอนนะครับแล้วก็มี พี่โป้งนะครับมีเสียเปิ้ลนะครับ แล้วก็มีสวัสดิ์เทรลเลอร์ซิ่งนะครับ ได้มาช่วยกันกู้นะครับที่แรกก็ยกยกกันไม่ไหวนะครับ โอ้ถ้าเจอเครนตัวนั้นนี่ เรียบร้อยเลยนะครับง่ายๆเลยนะครับชิวๆของแบบนี้ แต่ตอนนี้เราเอา เป็นรถเครนเล็กแล้วนะครับเครน ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ชมไปเรื่อยๆนะครับ สู้ไหมพี่ สี่พันนะครับค่าใช้จ่ายในการยก เหตุการณ์เป็นยังไงครับพี่
อ๋อพอดีโซ่ขาดครับ
แล้ว
แล้วเหล็กก็ร่วงลงมาเลย
โอ้ร่วงนี่ถ้าพี่เบรกไม่ทันนี่ยางนี่น่าจะหมดสองเส้นนะพี่เนาะ
ใช่ครับนี่ล้อหน้าเลยครับ
โอเค
ข้างหน้าก็ถลายมาครับเนี่ย
ไหลมาเลยนะครับนี่คือการวิ่งเหล็กนะครับต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงนะครับ
ถลายมาเลยครับพอเราเบรก พอร่วงพอก็เบรกเลย
เบรกปุ๊บเหล็กไหลเลย
เบรก เหล็กก็ไหลมาเลย
เหล็กไหลของแท้โอเคครับ นะครับ ทำไปทำมานะครับ จะได้ใช้รถเฮียบหนึ่งคันนะครับแล้วก็ เครนหนึ่งตัวนะครับ เครนหนึ่งคันนะครับ เพื่อทำการยกนะครับเพราะว่า เหล็กตัวนี้อ่อนนะครับถ้ายกแล้วเนี่ย ถ้าไม่ใช้บาร์ตัวนี้เขาเรียกบาร์ใช่ไหมพี่ จะทำให้เหล็ก เหล็กร่วงได้นะครับ ถึงกับตูดลอยนะครับ
ดูว่าหนักขนาดไหนครับ
ยกก่อนยกก่อนยกก่อนลองยกก่อน ยกก่อนยกเลย ลองดูก่อนไม่ไหลลองดูว่าน่ะ นี่นะครับเป็นการเอาขึ้นนะครับเพียงว่า ถ้าเสาบนนะครับถ้ายาวพอกับเหล็กจะไม่เกิดปัญหานะครับแต่นี่ว่าเสาสั้นนะครับ เวลาเรายกเหล็กบางนะครับจะทำให้อ่อน ให้เหล็กโค้งลงแล้วอาจทำให้สามารถไหลได้นะครับ มัดสุดท้ายแล้วนะครับที่เอาขึ้น ปอนบอกมีอีกไหมแบบนี้ <laughs> เหนื่อยนะครับ เพื่อนๆร่วมงานมาช่วยกันทุกคนครับ มันนี้ถือเสร็จก็ถือว่าจบนะครับ พอจะต้องเอาของไปลงโรงงานครับ สองเกิดอุบัติเหตุนะครับเหล็กบาดขานิดหน่อยนะครับ ที่ขานะครับ เป็นเหตุสุดวิสัยนะครับไม่มีใครตั้งใจอยากให้มันเกิดนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปช่วยแกรัดโซ่หน่อยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับเราก็มาถึงเรียบโรงงานเรียบร้อยนะครับก่อนเป็นเวลาห้าโมงนะครับประมาณสิบนาทีนะครับ โดยมีเพื่อนๆนะครับมาช่วยกันนะครับ ก็ถือว่าขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณแทนพี่ต๋องเรานะครับ แล้วก็มีบาดแผลนิดหน่อยนะครับหลังจากโดนเหล็กบาดนะครับ
ขอบคุณทีมงานที่มาช่วยครับ
ครับขอบคุณนะครับน้องน็อต
ขอบคุณ
น้องปอนนะครับ
มากครับ
อันนี้ขนาดเบาๆนะครับ
เบาๆแต่ว่า
นิ้วอยู่ไหม
ต้อน อยู่อยู่ครับ ต้อนรับต้อนรับเด็กใหม่เหนื่อยแล้ว
นิ้วอยู่ นิ้วนี้ไม่เป็นไรครับ
มีอยู่แล้วครับ
ห่วงนิ้วนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
มีอีกไหม
เออนี่มีไหมนี่
แบบนี้มีอีกไหมครับผม
เออ
นึกว่าแต่แผ่นเบาครับแผ่นหนึ่งร้อยกว่าโลครับ
โอเค
ทีมงานเราช่วยกันดีนะครับ
แบบนี้ อืม อุบัติเหตุไม่มีใครจะเกิดนะครับสวัสดิ์เทรลเลอร์ซิ่งขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ